สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาเล่านะคะ เรื่องราวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้สาววัย 57 ปีนะคะ คุณพี่ก็ขอบคุณที่ให้เล่าเรื่องนะคะ คนนี้ยังให้หนิงเป็นโค้ชอยู่นะ ยังเราเป็นโค้ชให้กันและกันอยู่นะคะ และที่สำคัญพี่เขาให้หนิงแชทให้หลังจากที่แชทให้มาเป็นปีเลยนะ ไม่ได้แชทว่าวันสองวันเสร็จนะคะ แชทกันมาเป็นปีค่ะ ปีกว่าๆด้วยซ้ำไปเนาะแล้วก็ ล่าสุดนะคะ ล่าสุดคุณพี่ก็ได้เจอกับคุณลุงเนาะเดินทางไปหาเมื่อปลายปีที่แล้ว คือช่วงที่กรุงเทพเปิดนะคะ แล้วก็หลังจากเปิดไม่นานเนาะก็จะปิดช่วงเดือนธันวาประมาณ 22 23นี่ไม่แน่ใจเนาะซึ่งตอนนั้นเป็นช่วงที่คุณลุงเข้าไปพอดีเลยนะคะ แล้วก็ไปเจอกับคุณพี่ คุณพี่บอกว่ามาแชร์วันนี้นะคะ จะบอกว่าเป็นสามีก็สามีนะคะ เพราะหลังจากที่เจอกันแล้วนะคะ ก็ได้คุยตกลงกันที่ยื่นวีซ่านะคะ ให้กันและกัน เพื่อที่จะได้เดินทางไปดูบ้านช่องของคุณลุงนะคะ หลังจากที่ได้ทำเอกสารเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลุงก็ให้เงินให้ทองส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนว่าง่าย ๆ จะน้อยบ้าง เยอะบ้างเป็นบางเดือน ซึ่งคุณพี่ก็บอกว่าคุณหนิงรู้ไหม ต้องจะบอกว่าสามีฝรั่งเนี่ย ได้ช่วยฉุดดึงชีวิตของคุณพี่ ให้มันมาดีขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนหนิงเข้ามาเป็นตัวอีกตัวหนึ่งเข้ามาช่วยทำให้คุณพี่เนี่ยได้เจอกับคุณลุง ก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ อยู่ที่ตัวคุณพี่ด้วยไม่ได้อยู่ที่หนิงอย่างเดียวนะคะ ก็เอาเป็นว่าเรา ช่วยกันซึ่งกันและกันนะคะ หลังจากที่ขอบอกขอบใจนะคะ กันก็หนิงอยากจะบอกว่าหนิงก็ขอบคุณด้วยที่ไว้วางใจให้หนิงนะคะ ได้เป็นคนคัดเลือกได้เป็นคนแชทให้นะคะ แล้วได้เป็นให้หนิงเป็นโค้ชให้ก็หนิงบอกหนิงขอบคุณจริง ๆ ค่ะ ปีกว่าๆที่เราอยู่มาด้วยกันที่เราได้ช่วยเหลือกันที่เราได้พูดคุยกันนะคะ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกัน ก็อยากจะบอกขอบคุณจริง ๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ไว้ใจหนิงเอาง่ายๆแล้วก็หนิงก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ทำให้คุณพี่นะคะ ได้เจอคนที่จริงคนที่ใช่แล้วทำให้ชีวิตของคุณพี่ได้ดีขึ้นหลังจากที่เจอโควิด ทุกคนเจอพิษโควิดอยู่แล้วนะคะ ตกงานไม่มีเงินกินนะคะ ลูกเต้าตาดำๆนั่งรออยู่บ้าน เงินจะติดตัวยังแทบจะไม่มีเลยนะคะ เงินก้อนสุดท้าย ที่ได้ใช้ชีวิตอยู่กับลูกนะคะ จนคุณลุงได้เข้ามาและเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ก็ถือว่าแก มีความสุขขึ้นมาระดับหนึ่งตอนนี้ที่ไม่ต้องมานั่งถือคิดว่าเอ้ยวันนี้จะมีเงินที่ไหนส่งให้ลูกกินวันนี้จะมีเงินที่ไหนไปซื้อข้าวให้ลูกกินวันนี้จะมีเงินที่ไหนจ่ายค่าบ้านใช่ไหมคะซึ่งคุณลุงได้ support ตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านนะคะที่ต้องจ่ายรายเดือนนะคะค่าน้ำค่าไฟค่ากินลูกค่าเงินค่าเทอมอะไรก็แล้วแต่คุณลุงได้ support ตรงนั้นถือว่าดีมากๆเลยแล้วก็ณช่วงนี้อย่างที่หนิงบอกคนไหนที่สายป่านไม่ยาวนะคะก็จะ เนาะก็จะลำบากนิดนึงแต่คนที่สายป่านยาวก็สบายไปนะคะการเดินสายฝออย่างที่หนิงบอกมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่มีเวลาแค่ว่า ลงเล่นวันนี้พรุ่งนี้ได้เลยมันไม่มีนะคะมันต้องเจอทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นสแกมเมอร์เจอ scam เจอคนจริงคนไม่จริงเจอแล้วเขาไม่จริงใจเจอแล้วเขาไม่มาหาเจอแล้วเขาไม่เอาเราเจอแล้วเราไม่ชอบก็เยอะแยะไปนะคะมันก็มีอยู่แบบนี้เป็นเรื่องปกติซึ่งเราก็ต้องใช้เวลาในการเดินทางเพราะฉะนั้นการที่คุณจะตัดสินใจเดินสายฝอคุณอย่าคิดว่า เดินวันนี้พรุ่งวันนี้ลำบากเหลือเกินไม่มีเงินจะกินเดี๋ยวไปหาผัวฝรั่งพรุ่งนี้จะได้มันไม่มีนะคะมันไม่มีนะอันนั้นนะคะคุณต้องให้เวลากับตัวเองที่สำคัญคุณต้องฝึกภาษาด้วยในการที่คุณจะเดินสายฝอที่เห็นเขาประสบความสำเร็จคือเขาสามารถที่จะพูดคุยสื่อสารได้นะคะเรียนภาษาไปด้วยคุยกับฝรั่งไปด้วยมันก็จะทำให้คุณนะคะได้ประสบการณ์ได้เคยได้ยินได้ผ่านหูบ้างไม่ใช่ชีวิตนี้ไม่เคยผ่านหูเลยพอไปคุยกับฝรั่ง เปิดกล้องมาเอามึนตึ๊บไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างนี้มันก็มีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้คุณต้องพัฒนาตัวเองไม่ได้หมายความว่าการหาผัวฝรั่งเนี่ยมาบ่นกันหนิงมันยากเย็นเหลือเกินทำไมมันหายากอย่างนี้ทำไมมันไม่เจอคนที่ใช่ทำไมมันเจอแต่ scam มันทำไมเจอแต่สแกมเมอร์ มันเจออยู่แล้วค่ะ มันไม่มีหรอกที่คนไม่เจอไอ้คนที่ไม่เจอเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ มันโกหกเชื่อไหมคะแม้แต่ตัวหนิงเองหนิงก็ยังเคยเจอเลยเพียงแต่ว่าคุณมีสติแค่ไหนที่คุณจะโอเคอันนี้มันคือ scam วะบล็อกมันอันนี้มันคือสแกมเมอร์วะบล็อกมันอันนี้คือคนที่มันไม่จริงจังเราไม่ชอบเราก็บล็อกมันเราก็ไม่เอามัน คุณมีสติแค่ไหนที่คุณจะเลือกมากกว่าหนิงไม่ได้บอกให้คุณมโนคุยกับฝรั่งแล้วฝรั่งจะต้องมาประเคนเงินให้คุณคุยกับฝรั่งแล้วฝรั่งเขาจะคือคนที่ใช่เสมอไปมันไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้สติตัวเองให้เยอะๆนะคะการที่หนิงเป็นโค้ชให้หนิงค่อนข้างจะติดตามหนิงค่อนข้างจะจี้หนิงค่อนข้างจะถามนะคะว่างานของหนิงเป็นยังไงงานพี่เป็นยังไงเดินมายังไงกรุณานะคะคนที่หนิงเป็นโค้ชเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าหนิงเนี่ยทุกอาทิตย์เราต้องคุยกันนะคะทุกอาทิตย์ที่เราจะต้องตามมีอะไรเขาต้องบอกให้หนิงทราบแล้วหนิงก็จะได้ช่วยเหลือกันไปนะคะบางทีบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนนั้นเป็นยังไงแต่เราต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันไม่งั้นหนิงก็ไม่ทราบหนิงไม่สามารถที่จะอธิบายคุณได้หนิงไม่สามารถที่จะติดต่อช่วยคุณได้นะคะเวลานี่คือสิ่งที่มันมีสิ่งเกิดขึ้นประสบความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะเราก็เลยเอามาแบ่งปันอยากจะบอกคนที่กำลังคิดอยากจะเดินสายฝอแล้วอยากจะหานะคะว่าหาสามีฝรั่งมาเลี้ยงดูหนิงบอกเลยมันใช้เวลาไม่ใช่วันสองวันและที่สำคัญตัวคุณจะต้องได้ภาษาตัวคุณจะต้องเข้าใจ หลักต้องการกฎเกณฑ์ในการที่คุณจะเดินสายนี้ที่คุณจะเข้าเล่นเว็บเด็ดสติต้องมาปัญญาต้องเกิดจะเจ้นะคะคุณถึงจะประสบความสำเร็จไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคนที่หนิงจะให้หนิงเป็นโค้ชหรือแชทให้ขึ้น ID ไลน์ตรงนี้อยู่แล้วนะคะจัดไปเลยนะจ๊ะรออยู่บ๊ายบายจ้า